สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ <coughs> ก็แม่มงคลกาฝากของที่ธนสิทธิ์นะครับ ก็เนี่ยเพิ่งได้มาเลย เขามาขายถึงบ้านนะครับนี่ นะครับ ผมเนี่ยดูได้เลย นะครับนี่ ดูกันว่ามีอะไรมั่งเป็นเม็ดแตงนะ ผู้ทวดเม็ดแตงนะครับ สภาพผ่านการใช้นะฮะของบ้านก็อย่างนี้แหละนะครับ รับประกันว่าแท้แน่นอน ความแท้ 100% เกิน100เลยครับชุดนี้ นี่ อันนี้ปี นี่ ที่ได้อันนี้ปี โชว์แตะก่อน เหรียญเงา พอมองเห็นไหมครับถ้าไกลๆหน่อยมันแสงสะท้อน นี่ได้ไหม นะครับ เนี่ยให้เห็นเลยชัดๆเห็นไหมครับ อันนี้ปี39นะ ปี39เนี่ย ปี39สนใจสอบถามทักได้นะครับเพิ่งได้เลยสดๆร้อนๆเลย ได้ปุ๊บก็เข้าเอามาขายต่อเลยลงโพสต์ต่อ นี่เห็นไหมฮะพยายามให้ชัดไงพยายามถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับนี่ ชอบสอบถามทักได้นะฮะ มีเม็ดแตง4เหรียญนะครับทั้งหมด นี่เม็ดแตงนะครับผม ดูได้เลย นะฮะนี่ นะครับเม็ดที่1ลูกที่1นะครับ อันนี้ข้างหลังเป็นสามเกจิอาจารย์นะฮะแต่ว่าสึกหน่อย นะครับแต่ความหนายังมีอยู่ ความหนายังได้อยู่นะฮะ นี่ นะครับนี่ ก็ชอบเหรียญไหนสอบถามทักกันได้นะฮะ ดูเอาเลยนี่ ดูได้เลย เพราะผมเองก็ดูไม่เป็นบอกแล้วนะครับแต่คนเก่าจะรู้แหละว่าผม ดูไม่เป็นจริงเรื่องพระแต่ว่าทำเป็นอาชีพครับ เลี้ยงครอบครัวนะครับประกอบอาชีพได้ นี่ดูนะครับ รับประกันเลยเพิ่งไปรับมาเมื่อกี้เขามาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ดูได้เลย โชว์ซูมเข้าไป ครับผม ใครชอบสนใจก็ทักมานะเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งลงสัก2ภาพนะครับรวมกับคลิปนี้นะฮะ ภาพนิ่งหน้าหลังนะครับโอเคผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์จากไม้มงคลกาฝากของที่ทวนสิทธิ์ขอบคุณครับเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวเขาทยอยลงนะเพราะว่าที่ลงโพสต์ไปเมื่อกี้นะฮะยังไม่ได้นั่นเลยก็เขาเอามาขายซะก่อนองค์นี้ชุดนี้นะครับ5องค์ นะครับใครชอบเหรียญไหนทักมา หลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับ ขอบคุณมากครับผม